ว้าวทุกคนคะนี่คือเครื่องเย็บกระสอบหรือว่าจักรเย็บกระสอบมือถือนะคะ คือน้องเนี่ยใช้ดีคุ้มมากๆเลยค่ะ ใช้งานก็ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระสอบเล็กกระสอบใหญ่จัดการได้หมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครูเอี้ยง ณ ท่าตอนนะคะ วันนี้ครูก็ได้นำเครื่องเย็บกระสอบนะคะ ที่ครูซื้อไว้ใช้งานนะคะ มาให้เพื่อนนะคะได้ทดลองใช้งานดูก่อนนะคะ ก่อนที่เพื่อนจะตัดสินใจซื้อนะคะ ค่ะวิธีการใส่ด้ายนะคะ ก็ง่ายๆสามารถทำตามคู่มือที่เขาส่งมาให้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็เสียบปลั๊กนะคะ ก็พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ค่ะเวลาเราจะเย็บนะคะ เราจะต้องจับแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ รูปร่างหน้าตาของน้อง ด้านขวามือก็จะมีด้ายนะคะ แกนด้ายนะคะ ซึ่งเขาก็จะแถมมาให้หลายม้วนอยู่นะ นี่เลยค่ะ ค่ะด้านข้างของด้ามจับนะคะ ก็จะมีปุ่มสีแดงนะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทหรือว่าปุ่มคำสั่งให้เย็บนะคะ โอเคค่ะ ก่อนเย็บนะคะ ก็ให้เราจัดระเบียบปากถุงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถ้าช่วยกันสองคนก็จะโอเคมากเลยค่ะ เพื่อนก็จะทดลองเย็บเป็นกระสอบแรกนะคะ ก็จะช่วยกันจับนะเพื่อจัดระเบียบปากกระสอบนะคะ เราก็หยิบนะคะ เครื่องจักรขึ้นมานะคะ จักรขึ้นมา แรงแขนต้องดีหน่อยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็กดปุ่มสีแดงนะคะ ค่อยๆนะคะ นี่นะคะ ให้ตรงๆนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวลองอีกหนึ่งกระสอบนะคะ ว่าจะง่ายสะดวกแค่ไหน นี่เลยค่ะ จับแล้วก็เย็บได้เลยค่ะ แค่นี้เอง ง่ายสุดๆเลยนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ ใช้เสร็จอย่าลืมถอดปลั๊กนะคะ ควรเก็บไว้ให้ห่างมือเด็กนะคะ นี่คือผลงานการทดลองเย็บจากเครื่องเย็บกระสอบมือถือนะคะ ว้าว เครื่องนี้เครื่องเดียวนะคะ จากงานที่ยากก็จะง่ายขึ้นทันทีค่ะ ไม่ต้องใช้เข็มเย็บกระสอบอีกต่อไปนะคะ ครูเอี้ยงขอแนะนำนะคะ ถ้าใครสนใจ ครูเอี้ยงก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากครูเอี้ยงณท่าตอนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย